สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide ที่มาพบกันทุกๆ สัปดาห์แบบนี้ นี่ก็เข้าสู่เดือนที่ 7 ของปีแล้วค่ะ แล้วก็เป็นช่วงต้นเดือนด้วย บางคนก็เพิ่งจะรับเงิน ก็ขอให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังกันนะคะ ส่วนใครที่ค้าขายก็ขอให้กิจการนั้นรุ่งเรือง ได้กำไรงามๆ แล้วก็ไม่ประมาทในการใช้เงินด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนวันนี้จะมีภาพยนตร์และรายการดีๆอะไรมาฝากกันบ้าง ต้องไปชมกันเลยค่ะ และมาชมความยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการกันนะคะ กับภาพยนตร์ดราม่าแฟนตาซี ซึ่งได้ทีม Special Effect จากอวตารและ Guardians of the Galaxy มาเป็นผู้ออกแบบ character ของ monster อสุรกายต้นไม้ยักษ์ผ่านความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัย 13 ปี เมื่ออสูรร้ายนั้นกลับกลายมาเป็นฮีโร่ที่มาช่วยชีวิต ไปชมตัวอย่างกันค่ะ ค้นพบความกล้าหาญผ่านเรื่องราวมหัศจรรย์ในภาพยนตร์ที่สร้างจากนิยายเด็กและวัยรุ่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดของอังกฤษ ในผลงานการกำกับของฮวนอันโตนิโอ บายโยนากับการผจญภัยในดินแดนเหนือจินตนาการ พร้อมกับการตั้งคำถามที่ว่า ปีศาจมีจริงหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมันอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนใน A Monster Calls มหัศจรรย์เรียกอสูร วันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ มาชมภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เรื่องราวของช่างภาพที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ โดยได้จอห์นนี่เดปป์รับบทเป็น W. Eugene Smith ช่างภาพสงครามชื่อกระชอน ผู้ที่ใช้ภาพถ่ายทวงคืนความยุติธรรมค่ะ ซึ่งก็ทวงคืนให้แก่ชาวเมืองมินามาตะในญี่ปุ่น ไปชมตัวอย่างกันค่ะ มาร่วมสัมผัสเรื่องจริงสะเทือนอารมณ์แห่งหน้าประวัติศาสตร์ กับชายผู้ต่อสู้เพื่อจะเปิดโปงความอยุติธรรม ผ่านกล้องแล้วก็ภาพถ่ายที่โลกนั้นต้องตะลึงให้คนทั้งโลกนั้นได้รู้ในปัญหาสิ่งแวดล้อม ส่วนภาพถ่ายที่ถูกนำมาเผยแพร่ในนิตยสาร Life นั้นทำไมจึงกลายเป็นงานที่ทรงอิทธิพลในประวัติศาสตร์ ติดตามได้นะคะในมินามาตะภาพถ่ายโลกตะลึง วันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคมเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าชีวิตหรูหราของกลุ่มที่ถูกเรียกว่าไฮโซ พวกเขามีไลฟ์สไตล์ทั้งการใช้ชีวิต การกินอยู่ที่ต้องมีระดับต้องเป็นแบบไหน แนะนำค่ะให้ชมภาพยนตร์เรื่อง Triangle of Sadness กับภาพยนตร์ที่เสียดสีชนชั้นได้อย่างสนุกและก็จัดจ้าน ตั้งแต่เรื่องของความเท่าเทียมทางเพศ ไปจนถึงการแบ่งแยกชนชั้น ผ่านทริปล่องเรือยอชต์สุดหรูที่เต็มไปด้วยผู้คนที่หลากหลายไปชมตัวอย่างกันค่ะ ติดตามภาพยนตร์ตลกร้ายผ่านผลงานของรูเบน ออสลูน ผู้กำกับชาวสวีเดนที่ได้รับเสียงปรบมือยาวนานถึง 8 นาที หลังจบการฉายรอบปฐมทัศน์ในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานปี 2022 ผลงานการแสดงของวูดดี้ ฮาร์เรสันค่ะ ดอลลี่ เดอลียง แฮร์ริส ดิกกินสัน รวมไปถึงสาวเชลบี ดิน ซึ่งก็เป็นผลงานเรื่องสุดท้ายของเธอก่อนจะเสียชีวิตนะคะ ใน Triangle of Sadness มันยอชมาก วันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคมเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ มาชมภาพยนตร์สืบสวนสุด dark ผลงานการแสดงของจิมแคร์รีค่ะ กับการพลิกบทบาทจากตลกหน้าเป็น มาสู่บทเจ้าหน้าที่สืบสวนมาดเครียด ที่ต้องมาทำคดีฆาตกรรมสุดลึกลับ สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงสุดอื้อฉาวของประเทศโปแลนด์ เมื่อมีนิยายฆาตกรรมของนักเขียนคนหนึ่ง คือชนวนที่นำไปสู่ตัวฆาตกรไปชมตัวอย่างกันค่ะ ติดตามความเข้มข้นการสืบสวนคดีฆาตกรรมที่รอคำตอบผ่านภาพยนตร์อาชญากรรมในโลกมืดที่เต็มไปด้วยความร้ายกาจนะคะ ซึ่งมันอยู่ในจิตใจของมนุษย์นี่แหละค่ะ ผ่านผลงานการกำกับของอเล็กซานดรอส อารานัส ชาวอิตาเลียนที่เคยคว้ารางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม จากเทศกาลหนังเมืองเวนิสมาแล้ว ไปร่วมพิสูจน์อีกหนึ่งผลงานคุณภาพของเขาได้นะคะใน Dark Crimes วิปริตจิตฆาตกรวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Movie Hits ช่อง 135 และ 224 ค่ะ มาผจญภัยไปกับโดราเอมอน โนบิตะ และผองเพื่อน เพื่อช่วยเหลือสหายตัวจิ๋วนามว่าปาปิ จากแผนการของจอมบงการอันชั่วร้าย เพื่อปกป้องดาวดวงที่ชื่อว่าปิริกะค่ะ โดยอุปกรณ์วิเศษจากกระเป๋าโดราเอมอนนั่นเองที่รับรองได้เลยนะคะว่าสนุกไม่แพ้ตอนอื่นๆอย่างแน่นอนไปชมตัวอย่างกันค่ะ สามัคคีคือพลังร่วมกันปกป้องเพื่อนตัวจิ๋วแล้วก็ดวงดาวของเขาโดยอุปกรณ์ย่อขนาดที่พัฒนาไอเทมได้อย่างล้ำสมัยในสไตล์ของโดราเอมอนที่สนุกเกินคาดแล้วก็ซาบซึ้งกับมิตรภาพของเหล่าเพื่อนๆได้นะคะใน Doraemon The Movie Nobita's Little Star Wars 2021 โดราเอมอนตอนสงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะอังคารที่ 4 กรกฎาคมเวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจคุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ เรามาดูซีรีส์แนวดราม่าครอบครัวจากเกาหลีใต้กันค่ะ โดยซีรีส์นั้นจะเล่าไปถึงคนแต่ละคนที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่แตกต่างกัน และทุกคนนั้นต้องมาเกี่ยวพันกัน ซึ่งจะเป็นอย่างไรต้องไปดูตัวอย่างค่ะ ได้นะคะใน Red Balloon เล่ปรารถนา ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 2 ทุ่มตรง
선은 넘 지 말죠.
เริ่ม 3 กรกฎาคมทาง True Korean Mall ช่อง 141 และ 238 ค่ะ เรามาดูเรียลิตี้การแข่งขันการทำอาหารที่มีเชฟฝีปากกล้าอย่างกอร์ดอนแรมซี่เป็นผู้ดำเนินรายการและกรรมการ รวมถึงยังมีเชฟอีก 2 คนก็คือเชฟสาวเอ็นเยชาแอริงตันและริชาร์ดเบลฟนั่นเองนะคะ ที่เป็นทูตวัฒนธรรมอาหารจากสหรัฐ ผู้ชนะการแข่งขันจากรายการ Top Chef All Star มาเป็น mentor ด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปดูตัวอย่างกันค่ะ กันได้นะ คะใน
I don't think it's going to happen this year, Naisha.
Next Level Chef Season 2 ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่ม
And Gordon, no. Hasn't he won enough? I'm not good at losing.
35 นาทีทาง Rock Entertainment ช่อง
I'm done. That first episode is one not to be missed.
146 และ 337 ค่ะ มาเกาะติดการทำงานระหว่างความเป็นกับความตายของทีมช่วยชีวิตมืออาชีพนะคะ อย่าง West Midlands Ambulance Service ค่ะ ที่รับสายข้อมูลของอุบัติเหตุ เหตุฉุกเฉินต่างๆ เพื่อจะส่งต่อหรือว่าลงพื้นที่จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ทำงานของเขากันนะคะใน Ambulance Code Red Season 1 รถฉุกเฉินนาทีชีวิต ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่ง เริ่ม 4 กรกฎาคม ทาง True Excite ช่อง 118 และ 340 ค่ะ ใครที่ชอบท่องเที่ยวแบบ adventure ต้องไม่พลาดรายการนี้เลยค่ะ เราจะนำคุณนั้นไปสู่ประเทศสเปน ซึ่งจะเป็นอย่างไรต้องไปดูตัวอย่างกันค่ะ ต้องติดตามนะคะใน Adventures in Nature Spain ผจญภัยธรรมชาติสเปน ทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่มตรง เริ่ม 5 กรกฎาคม ทาง True Explore Live ช่อง 560 ค่ะ สารคดีที่บอกเล่าเรื่องราวของชายชาวแคนาดาคนหนึ่งที่เดินทางหลายร้อยไมล์เพื่อทำตามความฝันหลังจากที่พ่อแม่ของเขานั้นเสียชีวิตค่ะทำให้เขาเลือกที่จะปลีกวิเวกจากคนทำงานในสังคมเมืองไปสู่เมืองที่สงบจากเซฟอิลสู่ควีเบกค่ะโดยบางช่วงนั้นต้องเดินเท้าท่ามกลางหิมะโดยลากเรือแคนูไปด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรต้องไปดูตัวอย่างกันค่ะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้นะ
Encore un peu d'espoir.
คะใน Canoe in the Snow เรือแคนูในดินแดนหิมะ
Un peu beaucoup, là. Il y a encore beaucoup d'espoir.
วันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคมเวลา
Je dis aux gens que
3 ทุ่ม ตรงทาง
soyez heureux.
True Explore Live ช่อง
C'est tout.
560 ค่ะ มาดูความสวยงามและปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกๆ ซึ่งมีผลจากดวงจันทร์จากประเทศต่างๆกันค่ะ จะแปลกอย่างไรนั้นต้องไปดูตัวอย่างค่ะ ได้ใน The Moon Power พลังแห่งจันทรา วันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore สายช่อง 561 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับตัวอย่างภาพยนตร์และรายการที่ให้ความบันเทิง ดูแล้วอย่าลืมวางแผนการรับชมด้วยนะคะส่วนใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook ของ The Guide รีบเข้าไปกดไลค์หรือกดติดตามกันได้ค่ะ กับ Facebook ของ The Guide TV เพื่อติดตามทั้งข่าวสาร กิจกรรม รวมไปถึงเกมที่นำมาให้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ รวมทั้งวันนี้มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้ว นิวและทีมงานต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ